จากมหาอุทกภัยในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ประเทศไทยได้รับบทเรียนราคาแพงจากการบริหารจัดการน้ำที่ไม่มีประสิทธิภาพจนทำให้ประเทศต้องสูญเสียมูลค่าทางเศรษฐกิจกว่า หนึ่งล้านสี่แสนสี่หมื่น ล้านบาท ทำให้หลายฝ่ายออกมาตื่นตัวในเรื่องการป้องกันอุทกภัยกันมากขึ้น แม้ว่าประเทศไทยจะมีหน่วยงานในการดูแลบริหารจัดการน้ำกว่า ยี่สิบ หน่วยงานก็ตาม แต่ถือว่ามากเกินไปเมื่อเปรียบเทียบกับต่างประเทศที่ประสบความสำเร็จในการบริหารจัดการน้ำ เนื่องจากขาดความเป็นเอกภาพหรือการบูรณาการการทำงานร่วมกัน ทำให้นายปลอดประสบสุรัสวดี รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีในสมัยนั้น มีแนวคิดที่จะผุดโครงการบริหารจัดการน้ำอย่างเป็นระบบภายใต้งบประมาณ สามแสนห้าหมื่น ล้านบาทเพื่อพัฒนาแหล่งน้ำให้มีประสิทธิภาพและป้องกันอุทกภัยในระยะสั้นและระยะยาว โดยตั้งหน่วยงานคณะกรรมการบริหารจัดการน้ำและอุทกภัยหรือกบอ.ที่ขึ้นตรงต่อสำนักนายกรัฐมนตรีในการดำเนินโครงการ การวางแผนโครงการ และกำหนดให้กลุ่มบริษัทเอกชนเข้ามายื่นซองประมูลและซองเทคนิคของโครงการ โดยโครงการได้แบ่งออกเป็น เก้า โมดูล สิบ กลุ่มโครงการ ได้แก่โมดูล เอ หนึ่ง การสร้างอ่างเก็บน้ำลุ่มน้ำเจ้าพระยา โมดูล เอ สอง การจัดทำผังการใช้ที่ดิน การใช้ประโยชน์ที่ดินในพื้นที่ลุ่มน้ำ โมดูล เอ สาม การทำแก้มลิง โมดูล เอ สี่ การปรับปรุงสภาพลำน้ำสายหลัก โมดูล เอ ห้า การจัดทำทางผันน้ำหรือ ฟลัดเวย์ โมดูล เอ หก และ บี สี่ ระบบคลังข้อมูลเพื่อการพยากรณ์และเตือนภัย โมดูล บี หนึ่ง การสร้างอ่างเก็บน้ำอย่างเหมาะสมและยั่งยืน โมดูล บี สอง การจัดทำผังการใช้ที่ดิน การใช้ประโยชน์ที่ดินในพื้นที่ลุ่มน้ำ และโมดูล บี สาม การปรับปรุงสภาพลำน้ำสายหลักและการป้องกันการกัดเซาะตลิ่งริมแม่น้ำ และจนเมื่อถึงช่วงปลายปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก โครงการบริหารจัดการน้ำได้ชะงักลง เมื่ออยู่ในระหว่างขั้นตอนของศาลปกครอง ในการประเมินผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม และการทำประชาพิจารณ์ในพื้นที่ รวมทั้งรัฐบาลได้ประกาศยุบสภาเมื่อวันที่ เก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ทำให้โครงการนี้ต้องหยุดลง และมีแนวโน้มที่จะยกเลิก จนเมื่อคณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือคสช.เข้าควบคุมอำนาจวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ต่อเนื่องมาจนถึงวันที่ เก้า มิถุนายน คสช.ได้เรียกหน่วยงานด้านการบริหารจัดการน้ำเพื่อมาประชุมร่วมกับ ยี่สิบ หน่วยงาน ซึ่งมีการคาดกันว่าจะมีการนำโครงการนี้กลับมาทบทวนใหม่อีกครั้ง อย่างไรก็ตามพลเอกฉัตรชัยสาริกัลยะผู้ช่วยผู้บัญชาการทหารบกในฐานะรองหัวหน้าฝ่ายเศรษฐกิจได้เปิดเผยว่าการประชุมหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้ดำเนินการขุดลอกคูคลองและพัฒนาแหล่งน้ำโดยใช้งบประมาณปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด มาบูรณาการร่วมกันรวมทั้งหารือการจัดทำงบประมาณประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ซึ่งการประชุมดังกล่าวไม่เกี่ยวข้องกับโครงการบริหารจัดการน้ำ สามแสนห้าหมื่น ล้านบาท